ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ กำลังเข้าสู่ อะไรเรียกว่า ภาวะล้มละลายทางเศรษฐกิจ รู้ได้ไงแน่นอนครับวันนี้หนี้สินประเทศ มากกว่ารายได้ คนที่มีหนี้สินมากกว่ารายได้คือคนล้มละลายนะครับ เพราะหนี้สิน มากกว่ารายได้ ก็ไม่มีเงินใช้หนี้ แต่ว่าหนี้สินมันมีดอกเบี้ย มันก็จะงอกไปเรื่อยๆจนท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมอีกท้ายสุดก็ล้มละลาย วันนี้นะครับ เราเข้าสู่ภาวะ stagflation เต็มรูปแบบเพราะอะไรครับการดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจ ชะลอ2ไตรมาสติดๆนี่เขาเรียกว่าเรากำลังสู่สภาวะ stagflation ยากมากเอ้ยการเลือกตั้งรู้ว่ามันยาก การสร้างยานอวกาศไปสำรวจดาวอังคารยากไหม ยากไหม ใช่ไหมครับมันก็ยากแต่เขาทำได้ไง ฉะนั้นการที่จะตั้งพรรคยากครับ ไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วครับ ถ้ามันง่ายก็ไม่จำเป็นต้องใช้มาร์คพิทบูล แต่คนอย่างคุณไม่มีทางทำอะไรสำเร็จ เพราะอะไรสำหรับคุณก็ยากแต่สำหรับผมไม่ใช่ยาก ความยากคือความสนุก แต่บางคนยากไม่ทำแต่ผมยากผมอยากลองอ่ะให้ผมได้ลองกันได้ไหม ฉะนั้นคำพูดอะไรที่บั่นทอนอย่าพูดรำคาญ เสียเวลา คนอื่นเขากำลังจะไปเหือไปเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวหรอกเหี้ยแม่งกูคุยไปชั่วโมงนึงจบเลยกับคำพูดมึงแค่คำเดียวเนี่ยนะเฮ้ยฉะนั้น ไปเล่นที่อื่น อะไรก็ยากไปหมดสำหรับคนบางคนประเทศมันถึงไม่ไปไม่ถึงไหน ผมว่าอะไรผมบอกไม่ยาก จากเด็กบ้านนอก วันหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการแผนก จากวันหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการฝ่าย วันหนึ่งมาเป็นผู้จัดการระดับประเทศ เป็น international manager ถ้าผมคิดว่ามันยากก็กูเป็นพนักงานฝ่ายขายต่อไปดิ นะฉะนั้นความคิดของคุณไม่เหมาะกับกลุ่มผมเห็นด้วยไหมครับพี่น้อง ความคิดแบบนี้เนี่ยมันนึกไปไม่ถึงไหนอ่ะ ตอนนี้เงินเดือนถึงหมื่นหรือยังเนี่ย ฮะเงินเดือนถึงหมื่นหรือยัง ทำไมบางคนก็เงินเดือนเป็นล้าน คนมันเหมือนกันที่ไหนเรา คุณมันสายพันธุ์ขี้แพ้ผมไม่ใช่นี่ทำไมผมจะต้องคิดเหมือนคุณน่ะ นะไปเล่นที่อื่น มันยากไงผมอยากลองไงงานกระจอกกระจอกไม่อยากทำ เขาสร้างยานไปสำรวจดาวอังคารยังไม่ได้เลยโคตรยากเลยก็ยังทำได้เลยแค่ตั้งพรรคแค่นี้ ถ้าได้เป็นรัฐบาลผสมจะมีแนวทางอย่างไร เราไม่อยากคิดตรงนั้น วันนี้เราคิดรัฐบาลพรรคเดียวก่อน จะไปคิดทำไมเพื่อจะไปผสมพันธุ์ตรงนี้มันจะทำอะไรได้ครับวันนี้ถ้าจะคิดแค่จะไปเป็นรัฐบาลผสมกูยุบพรรค ไม่ไป วันนี้ผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ ต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ถ้าคุณคิดแค่จะเป็นรัฐบาลผสมผมไม่เสียเวลาแล้วครับ ผมไม่เสียเวลาครับผมพอแล้ว แต่วันนี้ผมมีพี่รังสี วันนี้เพื่อนเพื่อนพี่รังสีก็มองดูตีมึงเอาแน่หรอวะมึงเอาแน่หรอวะเดี๋ยวกูจะดูก่อน วันนี้หลายคนยังลังเลลังเลอยู่เนี่ยผมจะทำให้คนเหล่านั้นเชื่อมั่น แล้วเข้ามาสมทบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้จนได้นั่นแหละถ้าคิดว่าเอ้ยตั้งมาเพื่อจะหวังสส5 คนไม่เอาแล้ว วันนี้ไม่หวัง5 คนนโปเลียนเกิดจากใครนะฮิตเลอร์เกิดจากใครเลยเกิดจากก้อนดินนี่แหละครับ วันหนึ่งก็กลายเป็นผู้นำเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันจะต่างอะไรครับกับมาร์คพิทบูลจะทำในเรื่องที่มันใหญ่ๆบ้างอ่ะ คุณมาผิดที่แล้วเนี่ย เห็นด้วยกับผมไหมครับพี่น้องถ้าเห็นด้วยขอกำลังใจหน่อยสิ เราต้องฮึกเหิมสิครับ งั้นอย่าพิมพ์คำพูด ที่มันบั่นทอนเข้ามาที่นี่ ผมเกิดมาเพื่อใหญ่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเล็ก ผมเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำไม่ได้เป็นผู้ตาม วันนี้ผมมองว่าพี่รังสีต้องเป็นนายกเท่านั้น ถ้าหัวหน้าพรรคเป็นนายกไม่ได้กูจะเสียเวลาทำไมหรอ นอนอยู่บ้านเฉยๆก็จะมานั่งเหนื่อยทำไมนี่สบายก็ไม่สบายเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มันกำลังท้าทายมากวันนี้ถ้ามาสามารถทำพี่รังสีเป็นนายกได้โอ้โหเหี้ยกูตายตาหลับแล้วชาตินี้ เผลอๆทำไมหน้าไม่เดี๋ยวไอ้มาร์คมึงต่อกูทีเฮ้ฮะว่ามันจะเป็นนายกในวันนั้นผมได้มีเวลาเรียนรู้อีกหนึ่งสมัยใช่ไหม ดังนั้นถ้าคิดเล็กอย่าเข้ามาเลยคิดเล็กคิดน้อย ต้องคิดใหญ่ๆวันนี้นาทีนี้ผมมองเลยว่าต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถ้าจะหวังเลขท้ายสองตัวกูไม่แทง เอาทหารอีกแล้วเหรอ เอ๊ะทำไมรังเกียจทหารไอ้สัตว์ไฟไหม้แผ่นดินไหว นะครับเกิดภัยพิบัติกูก็เห็นคิดถึงทหารทำไมทหารไม่มาช่วยเห็นไหมนี่คือสันดานไทยครับ เกลียดจนมองไม่เห็นความดี ไปมิกไปเลยที่อื่น กูจะเอาทหารเอานาทีนี้กูว่าผู้นำต้องเป็นทหารและต้องเป็นทหารดีๆด้วยนะไม่ใช่ทหารที่เป็นทรราช เย้ยจัดการ ต่อล้อต่อเถียงในเรื่องเป็นไม่เป็นเรื่องเสียเวลาเดี๋ยวพักกูเดี๋ยวเพจกูปิวอีกเย้ย เสียเวลาอันนี้ไม่ใช่คนปรารถนาดี <laughs> ถึงเวลาเด็ดขาดต้องเด็ดขาด คนบางคนคุยสองสามคำก็น่าจะรู้เรื่อง ยังมาต่อล้อต่อเถียงในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ยังไม่ทันรู้จักเขาเลยแม่งไปตัดสินกันแล้วมึงเป็นใคร เดินไปส่องกระจกดูดิ นะไปส่องกระจกดูหนังนะก่อนที่จะไปว่าคนนั้นคนนี้หลายคนถามว่าพี่ทีมงานพี่เนี่ยแล้วมึงอ่ะ ถ้ามึงเก่งกว่ามึงก็อาสาไปเด็กว่ามึงแทนเขา แต่วันนี้กูยังหาใครที่ดีกว่านี้ไม่ได้กูก็เลยต้องใช้เขา บอกพี่คนนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะเอามึงมามึงเหมาะปะล่ะมึงเหมาะมึงมาทำดิ เงียบ มึงยังไม่ทันยังความสามารถไม่เหนือก็จะเสือกไปพิพากษาเขา เห็นไหมเนี่ยไอ้คนประเภทนี้ไม่รู้จักการประมาณตัวเอง มึงเจ๋งมึงมาดิกูก็รออยู่นี่ไงคนเจ๋งๆเข้ามาดิ กูยินดีจะหลีกทางให้ เห็นไหม นี่ยังไม่ทันอะไรเลยแม่งอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดี เรือกูยังไม่ได้นั่นเลยแม่งกำลังเพิ่งเป็นท่อนไม้เพิ่งแกะสลักโอ้ยไม่สวยกูยังไม่เสร็จ เห็นไหมเนี่ยไอ้คนไทยลูกนกแม่งเยอะ รู้ทุกเรื่องแต่ไม่รู้ ว่าอะไรควรไม่ควร ผมต้องการคนก็มาช่วยไม่ใช่คนมาช่วยมาเตะ ไอ้คนเตะแม่งเยอะแต่วันนี้คนช่วยกูมาดิมาดิมาเยอะหน่อย อ้าววันนี้ประเทศเราเนี่ยกำลังล่มสลายเนี่ยมันรอไม่ได้แล้ว นะครับเราต้องเปลี่ยนทีมผู้บริหารโดยด่วน ผมเชื่อว่าอุ๊งอิ๊งนี่ นะครับขายก๋วยเตี๋ยวก็เจ๊ง แต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้คนที่สนับสนุนให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกในพวกมึงนี่ เป็นบุคคลประเภทไหน มึงเป็นหมารับใช้ทักษิณใช่ไหม มึงไม่สนใจเลยเลยประเทศชาติจะชิบหายมึงไม่สนใจมึงสนใจจะต้องมุ่งรับใช้ทักษิณเท่านั้นใช่ไหม เหมือนในหมอแพทยสภาเนี่ย แทนที่มึงจะรีบทำงานนี่มันเสร็จๆนะ มึงก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งนี้ประชาชนนี่ก็สาปแช่งด่าอยู่เนี่ย จากหมอจะกลายเป็นหมานะครับ แล้วคนแบบนี้นะปล่อยให้เป็นใหญ่เป็นโตกันมาได้ยังไง เห็นไหมผมรับไม่ได้นะกับแพทยสภาเนี่ย กูมีอำนาจกูจะเอาไอ้หมอคนนี้ติดคุกให้ดูนะ เรียนสูงความรู้ดีแต่ไม่มีคุณธรรม ไม่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง คนพวกนี้ไม่น่าเคารพศรัทธาเลยครับเจอหน้าไอ้ควยแม่งเลย เห็นไหม วันนี้ประเทศวุ่นวายเพราะพวกมึงไม่ทำหน้าที่กันไง พวกมึงเห็นแก่อามิสสินจ้างรางวัลไงประเทศมันเลยวุ่นวาย ถ้าทุกคนทำหน้าที่ตัวเองดีสุดประเทศเราเจริญไปต้องนานแล้วแต่วันนี้หลายคนครับเอาอำนาจหน้าที่ไปใช้หาประโยชน์เข้าตัว มันก็เลยวุ่นวายไม่รู้จักจบจากสิ้น หมอก็ควรจะรักษาโรคไอ้สัตว์เสือกมารับใช้นักการเมือง ใช่ไหม หมอบางคนนี่แม่งส้นตีน นะครับ อยากจะเป็นบอร์ด มีเพจไหมมีไงเพจพรรคเศรษฐกิจไปหาดูได้ครับตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่มาดูหน่อย ฉะนั้นไอ้พวกนี้ด่าไม่ได้ครับไม่ผิดกฎหมาย เพราะมันเป็นบุคคลสาธารณะ ถ้าไม่อยากถูกด่าก็อย่าอาสานอนอยู่บ้าน ขึ้นศาลยังไงก็ไม่แพ้ เพราะคุณถูกด่าเพราะอะไรเพราะคุณทำหน้าที่ไม่ดี คุณไม่ทำหน้าที่คุณแดกเงินจากภาษีแต่คุณไม่ทำหน้าที่ตอนนั้นประชาชนด่าคุณก็ถูกแล้วไง ใช่ไหม ถ้าคุณทำหน้าที่ก็ใครจะด่า ถ้ากลัวถูกด่า ก็อย่าอาสาเข้ามาแค่นั้นเองคุณก็ไม่ถูกด่าแล้วฉะนั้น เราสามารถด่าได้นะครับนายกก็ด่าได้นะ มีฎีกา767ผู้ติดตามตอนนี้ ยังไม่ถึงพันเลย892ติดตามอ่ะเฮ้ยทำไมผมเห็นได้767เองอ่ะ refresh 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 ทำไม767วะของผมอ่ะ ทำไมคุณได้892นะ อย่าเข้าใจผิดอย่ากลัวในสิ่งที่ไม่ควรจะกลัว ผมไปศึกษากฎหมายมาแล้ว วันนี้เรามีทีมทนาย ที่พร้อมจะช่วยแก้ต่าง ถ้าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม นายกด่าได้ครับ ถ้าไม่อยากถูกด่าก็อย่ามาทำหน้าที่ นายกมีหน้าที่ต้องทนต่อเสียงด่า เพราะสิ่งที่นายกได้ไปมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินถ้าทนเสียงด่าจากประชาชนไม่ได้ก็ลาออก แต่ไม่ใช่มาเที่ยวไล่ฟ้องประชาชนด่าได้ครับนายกส้นตีน ด่าได้ ถ้ามันส้นตีนก็ต้องด่าได้นะครับ เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่กล้าด่าไงพวกนี้มันนึงเหิมเกิมไง892เหรอยุ้ยเหรอ แล้วเฮียต้อง refresh ใหม่แล้วแล้วทำไมเฮีย refresh ไม่ได้วะ กดเข้าใหม่892ถูกต้องเกือบพันละเกือบพันละ นะ ฉะนั้นด่าได้นักการเมืองด่าได้ทุกคน ด่ายังได้เลยนะ ไปเช็คมาแล้วมีฎีกา มันเพราะคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณต้องยอมรับ ทุกรูปแบบ คุณจะปฏิเสธการด่าของประชาชนไม่ได้หรอกครับ เพราะประชาชนทำได้อย่างเดียวคือด่า แล้วก็ไม่ควรจะมีนักการเมืองคนไหนไปไล่ฟ้องประชาชนด้วย ถ้ามึงทนเสียงด่าประชาชนไม่ได้ก็อย่ามาเล่นการเมืองก็จบ